สวัสดีครับ วันที่1 พฤษภา วันแรงงานก็เลยหยุดใช้แรงงาน1วัน นะครับ แต่ก็ไม่แคล้วมา นั่งกินข้าวอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยมองเห็นแม่น้ำอยู่ เราก็จะเห็นกระแสน้ำ วิ่งจากซ้ายไปขวา วิ่งเหนือลงใต้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะ ไปไหนเนี่ยคนเป็นฮวงจุ้ยก็จะคิดถึงฮวงจุ้ยตลอดเวลา อาคารนี้ พิงทิศตะวันตกหันตะวันออก องศาเอียงเล็กน้อยคำนวณทางน้ำแล้วมันถูกต้องอยู่แล้ว ฮวงจุ้ยเป็นอย่างนี้ เวลาเราทำอะไรเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงหลักสูตร ซึ่งคำนวณแล้วตายตัว ไม่ใช่มโน ไม่ใช่มโนเพราะอะไร ผมไปทำงานบ้านลูกค้าหลายท่าน แล้วก็มีบางท่าน ที่ถามผมหลายเคสว่า จารย์คะประตูอยู่ข้างนี้ จะเป็นประตูชู้สาวไหมเนี่ยพูดแล้วยังขำเลย พูดแล้วแอบขำนะครับเพราะว่า ก็ ประตูชู้สาวหมายถึงอะไร หมายถึงอยู่แล้วผัวมีเมียเยอะหรือเมียมีผัวเยอะ อย่างนั้นเหรอ ไม่ถูกนะ ประตูใหญ่บานหน้า ประตูเล็กบานข้างประตูเล็กบานหลังบ้าน มันมีได้ ต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลามีได้ ไม่ใช่ประตูชู้สาวมีแล้วได้เรื่องมงคลเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องคำนวณด้วยนะ ว่าอยู่ถูกที่ไหม อยู่ถูกยุคสมัยไหม ไม่ใช่ว่าเอะอะก็ทำนายว่ามีประตูแบบนี้แล้วมีเมียหลายคนมันน่าขำนะครับ แล้วก็ยังคิดถึงเรื่อง ที่ไปทำงานบ้านบางท่านแล้ว เขาถามว่าบันไดทำไมไม่นับขั้นเขาบอกโอ้บันไดเนี่ยในองศาบ้านท่านเนี่ยอยู่อย่างนี้แล้วมันถูกต้องอยู่แล้วก็ ไม่ต้องไปนับขั้น สองวันนี้เห็นโซเชียลอันหนึ่งนะ ลานจอดรถ ลูกตั้งนับหนึ่ง บันไดขั้นหนึ่งแล้วก็ลูกตั้งนับสองนับเข้าตัวบ้าน เขาบอกสองขั้นบ้านผี บ้านนี้อยู่แล้วเจอผีคนอยู่แล้วถือเป็นผีบอกชิบหายแล้วไอ้พวกบ้าน ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ออฟฟิศลูกค้าผมส่วนใหญ่ซื้อในกรุงเทพเนี่ย ลานจอดรถแล้วก้าวขึ้นสองขั้นทั้งนั้น พวกนั้นไม่กินข้าวผ่านธูปหมดเหรอ ใช่ไหมฮะ ไม่แปลงร่างเป็น บรรพชนใครไปหมดแล้วเหรอ นะอยู่แล้วตายหมดมันไม่จริง อย่าเอาตรรกะแบบนั้น ดูจากโซเชียลแล้วมาพูดต่อๆกัน วันหนึ่งท่านจะอายชาวบ้านเขาเอง แล้วท่านที่เอาไปทำตามท่านก็จะผิดพลาดเรื่องฮวงจุ้ยเอง ฮวงจุ้ยอย่าเอาชีวิตตัวเองไปทดลองนะครับ อย่าเอาชีวิตตัวเองไปทดลอง ใช้คนที่เป็นดีกว่าให้คิดแบบนี้ คิดถึงว่าเวลาเราไปมีปัญหากับ สังคมภายนอกเนี่ย แล้วเรามีคดีความกับใครเนี่ย เราขึ้นศาลไปสู้คดีเองเราไม่รู้ข้อกฎหมายอะไรเลยนะ จากผิดเป็นถูกจากถูกเป็นผิดเละเทะไปหมด ดังนั้นเนี่ยท่านก็ต้องหา ทนายที่รู้กฎหมายและ มีคุณธรรม ในการทำเรื่องคดีให้ซินแสเหมือนกัน ท่านฟังมาใน YouTube เนี่ย ท่านฟังมาในโซเชียลเนี่ยถ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำไม่ติดหรอกครับ ทำไม่ติดหรอกครับ มีแต่ว่าต้องไปหาคนที่เป็นจริงๆมาทำ คนที่เป็นจริงๆมาทำเนี่ยจะต้องทำนายย้อนหลังได้นะ ว่าป่วยเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ รวยเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ เช่นถ้าไปสุสานทวดสุสานปู่ต้องทำนายย้อนได้ว่าลูกปู่หรือลูกทวดคนไหนรุ่งเรืองร่ำรวยหรือเกิดเรื่องอะไร นะฮะฮวงจุ้ยมันเป็นอย่างนี้ทำนายย้อนหลังได้ จึงสร้างเรื่องใหม่ให้มงคลได้ และป้องกันเรื่องร้ายได้ บางท่านซ่อมบ้านผิดฤกษ์อยู่มารวยๆธุรกิจดีตัวเลขดี ซ่อมบ้านผิดฤกษ์ซ่อมออฟฟิศผิดฤกษ์เจ๊ง หรือกำลังเกิดเรื่องอยู่ หุ้นในตลาดหายไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ภายใน 2-3 เดือนดิ่งลงอย่างนี้มี นะครับยังไงก็ ต้องระวังเรื่องการเลือกใช้ฮวงจุ้ยติดตามฮวงจุ้ยและการเลือกใช้ซินแสสวัสดีครับ